อ่ะ
ใช่ค่ะ แต่พรุ่งนี้ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้ว
<laughs>
แต่จะมีข้ามไปอีกเมื่อไหร่
โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
พลอยเดือนหน้าไปเลย
ใช่ค่ะ ก็เรื่อย ๆ ค่ะช่วงนี้
ที่จริงช่วงที่งานเรารุมๆมันมันกี่งานต่อวันหรือว่าต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากก็จะเป็นแบบออกอิเวนต์ค่ะช่วงนี้
ประมาณ
แล้วก็เนี่ยค่ะมีงาน อิเวนต์ แต่ส่วนมากจะเป็นถ่ายละครแทบทุกวันค่ะใช่
ปกติจะเห็นเราอยู่แต่กองละครเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ ตอนนี้แบบหนีมาอิเวนต์บ้าง อะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้ถ่ายอยู่สองเรื่อง
ตอนนี้ถ่ายอยู่ สอง เรื่องค่ะ มีกุหลาบเล่นไฟกับเมืองแก้ว
เออ
ไอ้อย่างเรียกว่าแตกต่างกันสิ้นเชิงเลย
อ่ะ
โอ้โฮ แตกต่างมาก กุหลาบเล่นไฟคือแบบตามชื่อเลยคือเล่นกับไฟแซ่บสุด
แซ่บ
ๆ ส่วนเมืองแก้วก็เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ
เออ
เป็นไงความ
อยาก
ยากง่ายของแต่ละเรื่อง
เราเห็นจะแบบว่าออกมาเต้นกับพี่เข้มบ่อยมาก
<laughs> หนูว่าน่าจะยากตอนเต้นเนี่ยแหละค่ะ ในเมืองแก้ว
คือตอนเล่นเล่นละครไม่ไม่ยากแต่ว่าเต้นเล่น
<laughs>
เต้นนี่ยาก
เล่นเต้นกับพี่เข้มยาก
เต้นยากสุด ใช่ คือ สอง เรื่องค่ะ กุหลาบเล่นไฟก็จะยากตรงที่แบบว่าหนูอะต้องพลิกมาเล่นร้ายเลย ด้วยคาแรกเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อน จะค่อนข้างที่แบบว่าจะยาก แล้วก็เซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน หนูคิดว่าทุกคนต้องชอบ แบบให้หนูแบบเล่นแบบร้าย ๆ อะไรแบบนี้ ใช่
อืมอืมอันอันนี้เล่นกับแม่หนิงด้วย
ใช่ค่ะ แม่หนิงเล่นเป็นแม่หนู
ยังไงบ้างครับโอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะ
แม่หนูเป็น แม่หนูเป็นคนดีค่ะใช่ <laughs> เชื่อเห
อ๋อ
มันกดดันไหมคะนี่เป็น
รอ?
เออต้องมาเล่นกับ
ค่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวเหรอคะ ตอนแรกก็กดดันค่ะ วันแรกที่แบบไปเข้าแบบซีนด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่หนิงน่ารักค่ะ ใช่ ก็เล่นเข้าขากันดีค่ะ
เออพอบทที่มันแตกต่างอย่างบทเครียดๆที่พลอยเรามีแบบเออเครียดอะไรอย่างงี้ไหมดราม่าหนักๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็
อืม หนูว่าหนูเครียดตอนแรก ๆ ค่ะ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าตัวละครเนี้ยแบบจะร้ายขนาดไหน จะเล่นแบบเป็นคาแรกเตอร์ประมาณไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้ไปถ่ายทำที่กอง เราก็เจอนักแสดงท่านอื่น ๆ ด้วย แล้วก็เจอพี่ผู้กำกับเขาก็มาคอย บรีฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นบทแล้วเครียด อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีค่ะ ก็จะเล่นแล้วก็จะจบไปตรงนั้นเลย
เรียกว่าพลิก character มาเล่นร้ายกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเรื่องนี้ก็ร้ายสุดด้วย
ร้ายมากจริง ๆ ตะโกนหมด ใครพูดไม่ดีด้วยด่าหมดเลย
ด่าหมดไม่สนลูกใคร
<chuckles>
วีนไปหมดเลยใช่ไหมคะ
วีนไปหมดเลยค่ะ คือใครทำไม่ถูกใจนี่คือจดลิสต์ไปแล้ว คุณเจอแน่
เออแต่
เออ
<chuckles>
ไม่ติดใช่ไหมไม่ติดไปใช้ข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ติดไม่ใช้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ ใช
กลัวกลัวต่อนละคร on air จะแบบว่าไปเดินตลาดไม่ได้เลยไหม
ตอนจบก็ติดเออ
หนูคิดว่าหนูเดินไม่ได้
คะพี่พลอย
เรียน
จริง ๆแน่นอน
เดินไม่ได้จริง
หนูว่าทุเรียน
แสดงว่าร้ายมาก
ร้ายมาก หนูว่าทุเรียนต้องเข้า
ๆคือจะต้องเข้าแน่นอน
แน่นอน
อ่ะถามถาม
อ่ะ
ถึงสัญญาบ้าง
ถามเรื่องสัญญา
สัญญาหน่อย
ค่ะพี่พลอย
หน่อยค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่อะไร
อ๋อ เพิ่ง เพิ่งเซ็นไปเมื่อ เมื่อปีที่แล้วเองค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ประมาณอีกประมาณ สาม ปีที่เซ็น
อ๋อก็เพิ่งเพิ่งต่อไปเนาะ
ใช่ค่ะ เพิ่งต่อไปค่ะ
อืมทำไมเราถึงตัดแบบตัดสินใจเซ็นต่อไปอีกยาวๆเลยอ่ะพลอย
ก็ ก็ที่นี่ก็ยัง ยังเป็นที่ที่น่ารักอยู่ค่ะ แล้วเราก็มาจากที่นี่ด้วย ก็เลยยังไม่ ไม่ได้อยากจะไปไหน เพราะว่าจริง ๆ เหมือนมี มีเพื่อน ๆ อยู่ในนี้กันเยอะด้วยอะค่ะใช่
เพราะเหมือนหลังๆคนก็เริ่มแบบว่าเริ่มไปเป็นอิสระกันเยอะ
เอ
อ
อะไรเงี้ย
อืเรา
ม ก็หนูก็ยัง ยังอยู่ที่นี่อยู่ค่ะ ผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสแบบเรื่องแบบถ่ายละคร อะไรอย่างงี้อยู่ ก็ไม่ได้คิดจะไปไหน
เออด้วยความที่เราแบบมีข่าวเป็นลูกรักหรือเปล่า
โอ
อะไรเงี้ยเออ
๊ย คำเนี้ยต้องมาตลอด ลูกรัก แต่จริง ๆ ไม่ใช่หรอกค่ะ หนูว่าแบบว่าผู้ใหญ่เขาเห็นแบบศักยภาพเรามากกว่า เขาก็เลยแบบว่า เออ แบบป้อนงานเราแบบว่า เออ อันนี้หนูแบบโอเคไหม เราก็โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อ่าถามถึงอ่ะถามถึง
โอ๊ยเอาทำ
อะไร หนู หนูถามบ้างได้ไหม <giggles>
ถามอะไรเดี๋ยวให้
เออ
ถาม
ถามถามถึงเอ่อข่าวลืออะไรอย่างงี้ได้ยินข่าวลือไหมว่าแบบยูโรมีคบกับฐิสาอะไรอย่างงี้เออ
ค่ะ อ๋อ ถามว่ามันลือถึงขนาดไหน จริง ๆ หนู อืม ก็ ก็ได้ยินบ้างค่ะ ก็ได้ยินบ้าง
เราเคยแซวยูโรด้วยไหมคะ
แล้ว เรา
ไม่เคยแซวเขาค่ะ
เรา
ใช่
เออเรามีเคยคุยกับยูโรเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ ใช่ ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยจริง ๆ หนูก็ไม่ค่อยแบบว่าจะไปถามเขา ถ้าเกิดเขาไม่ได้พูด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เราแล้วช่วงนี้เราเห็นเขาแบบดูแบบอิ่มไหมคะแบบเออ
เออ
อิ่มเอม
ฟูหรือเปล่า
แบบมีความรัก
เอ็มดูเหมือนความรัก
อะไรอย่างงี้เหรอ
in love อะไรอย่างงี้
เอาจริง ๆ เขาก็รู้สึกว่าเขาอิ่มเอมตลอดนะ อาแต่ว่าเอา
เออ
เราอาจจะไม่ได้แบบสังเกต อะไรอย่างงี้ ใช่
แต่รายละเอียดลึกๆเราก็ไม่เราไม่ได้รู้อะไรมากใช่ไหมคะ
ไม่ได้รู้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ถามด้วย แล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีความลับอะไร ความรัก อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยินดีนะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีของเขาใช่ค่ะ
จริงๆเรามองคู่เขาดูเข้ากันไหมแบบว่า
เข้ากันนะ ใช่ ก็ดูเป็นคนน่ารักแบบทั้งคู่เลยจริง ๆ จริง ๆ เราก็ไม่ได้มีอะไรนะ คือแบบว่า คือจริง ๆ อะข่าวเนี้ยมันก็แบบว่า หนูก็ได้ยินมาสักพักแล้วแหละ มันก็จะเป็นแบบว่าเรื่องแบบ ไม่อยากให้ทุกคนแบบมองใครแบบว่าไม่ดี แบบว่าเป็นฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าถ้าเกิดว่าเขามีความรักจริง ๆ อะ ก็อยากจะให้แบบว่ายินดีด้วยกันดีกว่า แล้วก็แบบสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งหนู พี่ธิ หรือว่ายูโร หนูว่า
แต่ว่าแต่ว่า
สนับสนุนผลงาน
แต่มันก็มีแฟนคลับแบบเออไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเอออยากให้จิ้นกับยูโรอะไรเงี้ยเออ
แล้วเพราะว่า แต่มันก็เป็นมานานแล้วเนาะ
อืม คือมันก็พูดยากอะ เพราะว่ามันก็มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เอาจริง ๆ อะทุกเรื่องอะค่ะ มันต้องมีแบบว่าเป็น เขาเรียกคู่ตรงข้ามอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา แต่หนูคิดว่า หนูไปตอบแทนให้เขาไม่ได้ว่าจะแบบให้ชอบหรือบังคับใครให้ชอบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องดีอะ ก็อยากให้แบบว่าสนับสนุนกันดีกว่า
คนสนับสนุนเนาะ
ใช่
เรากลัวไหมว่าจิ้นล่มอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่กลัวค่ะ <laughs> เพราะว่าเราก็มีงานคู่กันอยู่ หนูคิดว่า คนที่แบบซัปพอร์ตเราจริง ๆ อะค่ะ ก็จะรู้ว่าเรามีความสัมพันธ์แบบไหน แล้วก็คู่จิ้นอะ หนูคิดว่าทุกคนก็แบบว่ายังจิ้นกันได้อยู่ ใช่
แล้วเรื่องความรักเราบ้างนะคะพอมี
หนูเหรอคะ ไม่มีเลยค่ะ
คือทำไมโสดเลยเหรอคะ
ใช่ โอ้โฮ หนูทำจาก ทำงาน เจ็ด วันเลย ถามแม่ได้
อ่าจริงทำงานหนักมากที่สาม
<giggles>
ทำงานหนักมาก
เจ็ดวัน ใช่ทำงาน
อ๋อสัมภาษณ์ตรงนี้แทนละ
เจ็ดวันเลย
อ่าคือเดี๋ยวค่อยมีนั่นแหละพักงานไปก่อน
<laughs> อาใช่ค่ะ ก็เรื่อย ๆ ค่ะ
คือแบบมีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบบ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ไม่มีเลย เอาจริง ๆ เงียบกว่าแต่ก่อนอีก <laughs>
คนเขาคิดว่าเรามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า
เหรอ
เออเราสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว่าไปอยากได้เท่าไรเอ่ย <laughs>
เออรองเท้าคู่หนึ่ง
เราพูดถึงแล้วล่าสุด
ไม่มี แล้วเขาอาจจะคิดว่าแบบว่าเราแบบไม่ค่อยว่าง อะไรอย่างงี้หรือเปล่า หรือเราก็แบบว่าทำตัวแบบ
หรือเราไม่เปิดใจเรื่องนี้
หนูเหรอเปิดใจนะเข้ามาเหอะ <giggles>
ใช่ไหม เขามา
เราไปดูดีเอ็ม ดี เอ็ม มาด้วยหรือเปล่าว่าอาจจะมีแบบมีผู้ชมผู้ชาย ดี เอ็ม มาหาหรือเปล่าคะ
อาจจะไม่ได้เปิดดู อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
เออเราต้องไปเช็คไหม
เดี๋ยวหนูเช็กก่อนเลย
เออ
เมื่อกี้เราบอกว่าเข้ามาสดก็แปลว่าเราพร้อมแบบที่จะแบบเปิดใจให้เรื่องความรัก
พร้อมอยู่แล้ว โอ้โฮ เป็นสาวก็ต้องอยากให้มีผู้ชายมาจีบบ้างอะไรอย่างงี้
เออมี moment เหงาบ้างไหมคะพอทำงานแบบไม่มีใครแบบให้ระบายเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าเหงาไหม ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าเรามีเพื่อนไง ส่วนมากจะอยู่กับเพื่อนมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากเพื่อนอะจะพาเราไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย บางทีเพื่อนไม่มีแฟน แต่ แต่เพื่อนน่ะก็ชวนเราไปเหมือนกัน เราก็เลยไม่ค่อยเหงา
เรียกว่า open
Open ค่ะ
โอเค
งานก่อนขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณครับ
พลอยค่ะ เออ